สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมช่องอาชัญอีกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่น แมปสร้างเมืองนะครับ เดี๋ยวก็จะพิมพ์ไปง่ายๆแล้ว เป็นคนพิมพ์ช้าด้วย นะ ก็อาจจะพิมพ์ติดนะ แล้วเราจะ ไม่ก็ไม่ไป เราจะ ไม่ตัดต่อไม่อะไรทั้งนั้น ถ้าตัดต่อมันจะไม่เลียว เลียวคืออะไรไม่รู้นะ แต่ ถ้าเมืองผมอยากให้เมืองผมเนี่ยแบบ อย่างนึงนะก็บอกมาได้นะผม
ยายถ่ายคลิปอยู่ หนูว่าเหรอ ใช่ ตอนที่ก็เขียนอะไรเขียน
โอเคเดี๋ยวหาแมปก่อนที่จะสร้างกันนะ642ผมเล่นภาคแรกก่อน ภาค2นี่เล่นยากขึ้นเยอะนะคน เมืองนี้คลาสสิก ผม รอหน่อยนะผม ทุกคนก็อย่าไปสนใจอะไรต่างๆนะคนก็ฟังเสียงผมก็พอนะคน เราจะมาสร้างเมืองด้วยกันนะครับผม เป็นหนึ่งนะ นี่เมืองผมมัน เมืองที่ยังไม่มีอะไรมากนะ ก็จะสร้างถนนนะ นี่ ถนน ที่สำคัญนะผู้ชม อันนี้ก็คือ EP 1นะ เราจะไม่ไป แบบ นะ นะ กูมีทำ นี่ ทำสี่แยกเลย ทำสี่แยกเราก็จะสร้าง ที่พักอาศัยนะครับผม เราจะมาสร้าง นี่ นี่ผม เดี๋ยวเราจะ
ฮัลโหล
ใส่
จ้า ว่าไงลูก
นะ
ผมบอกว่าเขาจะ
ผมก็สร้างไปเรื่อยนะผม
หาให้หลานเขา
เดี๋ยวถ้าแบบสร้าง
ให้หลานเขาอะแต่ที่ตู้เย็นเขาก็ไม่เอามาให้ทีวีเขาก็เสีย
เสร็จอะ คือผมยังไม่รู้วิธีการตัดต่อเว้ย ถ้าผมรู้วิธีแล้วผมจะทำให้คลิปเร็วขึ้นเลยเว้ย
เขาไม่มีอะไรดูเลย แล้วก็เหงามากเลยเนี่ย
แต่ยังไม่มี
เขาก็เลยบอกว่า จะคุยกับมิ้นจะคุยกับหลาน
อุตสาหกรรม นะว่าใส่อุตสาหกรรม
บอกเอาเจ๊ก็ลองคุยดูซิ
แล้วเราก็นะครับ
ว่าใครเอาได้ใครเอาไม่ได้
เนี่ย ของจะโผล่มาเลยครับ
ถ้าไม่ได้จริงหญิงก็
นี
เจ๊ก็ลองคุยกับ่หญิงดู
เราก็จะมีปั๊มน้ำมัน
แล้วเขาบอกกับหญิงเลยเหรอแสดงเขายังไม่ได้คุยกับหลานนะสิ
ลืมดูตังค์เลย ชิบหายแล้วตังค์กูจะหาย ตังค์กูจะหายมาแล้วเนี่ย ยังกันในซินจะแม่เราจะ ครับอยู่ใกล้ๆกันแล้วไม่ต้องไป
เขาคุย
อยู่ห่างๆนะเพราะว่าถ้าอยู่ห่างๆโอเคครับห่างก็ได้ครับผม
เขาบอกว่า เขาจะเอาเงินประกันสังคมมาผ่อน
ใครอยากปรับแต่ง ที่นี่ครับผมก็พูดได้นะผม
ทุกเดือนอันนี้แม่ก็เลยบอกว่าเอา
จะปรับแต่งเยอะเลยแหละ
เงินคนแก่เจ๊ก็ผ่อนได้ก็เอา
ครับผมก็จะสร้าง
ทั้งเงินคนแก่เงินไอ้ประกันสังคมอ่ะก็เลือกเอาอันไหนผ่อน
ไฟครับปกติอะ เมืองไทยเขาจะ เมืองไทยเขาอยู่ตรงกลาง
แล้วตู้เย็นเขาไม่เอามาให้สักทีนึงอ่ะ
ไม่ นี่มันจะอยู่นี่ถ้าเป็น
เด็กต้องซื้อน้ำแข็งใส่กระติกอ่ะแช่ของอ่ะ
แบบ เมืองไทยครับผม เดี๋ยวอ๋อ
บอกจะเอามาให้ก็ไม่เอามาให้
แป๊บนึงนะ ผมขอปรับ ตัวก่อนนะ นี่ เมืองไทยเขาเป็นอย่างนี้กัน
เขาบอกเอาอันเล็กๆก็พอเอาแค่พอใช้ได้
ผมจะตั้งชื่อเมืองว่า รีวายแห่งเสฝา
ไม่ได้เอาแพง จริงๆซื้อมือสองก็ได้นะ
วังแก ถ้ามีเพื่อนผมดูอยู่ก็อย่าสนใจผมมากนะผมเนี่ย
เหรอ
ตัวตึง
เออเขาจะมาส่งเราได้เปล่าล่ะเขาจะมาส่งได้ไหมอ่ะ
ทั่วบ้านเลย แล้วเราก็จะสร้าง
อืม
กังหันลมกังหันลม
เล็กๆก็พอแล้ว
กังหันลมหาพ่องมึงนะ อย่าคิดว่าผมด่าเก่ง นะเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าผมด่าเก่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะหัวร้อนนะผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ แต่ก็ไม่ได้อยากจะด่าอะไรขนาดนั้นหรอกถ้าด่าจริงๆผมด่าไปนานแล้ว
เห็น เด็กบอกอันเล็กๆก็พอแล้วเอาไว้แค่แช่น้ำกินแช่ของไม่ให้มันบูด
มา ผมกำลังจะหา ไม่สนามเล่นสนามเล่นไง
บอกจะเอามาให้ก็ไม่เอามา
สนามเด็กเล่น โรงอุตสาหกรรม เชื้อเพลิง ขี้อุตสาหกรรมเลยเชนเดอร์ไฟเฮนเดอร์เฟนเดอร์
ถ้าได้ มือสองมันถูกเขาก็เอาอยู่
เออมาเฟนเดอร์เฟนเดอร์นะครับผม
แม่ว่า แต่เนี้ยเขาไม่มีเงินสดไง
ไม่รู้มันกูเป็นไม่รู้นะผมเป็นโรคอะไร ไม่ไหวอะ
อ่า
ผม
ทีวีเขาก็พังเขาบอก
ไม่รู้จะปิดคลิปมันจะเป็นหรือเปล่าแต่ว่า
เปิดดูแล้วมัน
ตัดต่อผมก็ไม่มีนะคนนะเดี๋ยวก็
เนี่ยจอภาพมันเสียแล้ว
ถ้ามันไม่ได้นะคน
ก็เลยไม่มีทีวีดู
อันนี้ก็ จากนั้น นี่มันคลิปไลฟ์สดแล้วกัน
ใช่
คลิปไลฟ์สด เยี่ยมมาเลย อุตสาหกรรมวางไว้ตรงไหนดีคน
เออ
กูไม่ได้ไลฟ์สดนะกูไลฟ์สดนี่เขากูได้
ก็ได้เนี่ย
ตรงนั้นแล้วกันนะผมถน
จริงๆแล้วโอ้ย ซื้อถูกๆมันก็ดีไม่ต้องไปซื้อแพงหรอก
นราคา 100เชี่ยกูซื้อ
เพราะเราก็ใช้
จบครับ หมดต
เออู
ดนะครับผม ก็หมดตูดอีกแล้ว
เราพอใช้ได้อะ
ว้าย
เขาบอกเขาไม่เอาใหญ่หรอกเขาเอาเล็กๆพอแล้ว
ห้อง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  โอ้โห
เอาแค่
เดี๋ยวนะ
ของไม่ให้มันเสีย
เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะ
ยังนอนเล่นอยู่เนี่ย
ตัดคลิป ตัดคลิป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 
วัน แม่เอาที่แม่ให้ไปก่อน100อ่ะซื้อขนมกินไปแล้ว
เอกเอก เอก
ทำมาม่าใส่ไอ้
เดี๋ยวเราจะ
ใส่ไส้กรอกใส่โบโลน่าให้กินไปเมื่อเช้า
สร้างอะไรต่อดีทุกคน คอมเมนต์มาข้างล่างนะ ว่าจะสร้างอะไรต่อดี เพราะว่าผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคนเขาคอมเมนต์กันไม่ได้นะครับผม สรุปครับ
พอลงมาแม่ก็ถามว่ากินไหมยายจะทำให้ก็เลยทำให้เขากิน
เผลอไป เปิดโหมดส่วนจะรู้ ไอ้สร้างภาพเลย อีบ้าเอ้ยสร้างภาพได้ไงวะ
แม่ก็บอกว่าแม่ก็ไม่ว่างหรอกวันนี้ก็รู้อยู่วันเสาร์
เยี่ยมมันนะ
คนเยอะ
กดแม่ กดแม่กดแม่
เขาถามบอกจะเอาเท่าไหร่ก็เอาไปก่อน
หมุน เดี๋ยวลืมดูตังเลย
เอาไป 100ไม่รู้
ทุกคนลืมดูตัง
เหรอ
ลืมดูตัง ครับก็ฟังแบบเร็วๆไปแล้วนะผมถ้ามีผู้ติดตามครบ
โอ้โห อ๋อนักเรียน
1,000 คนครับ ไม่เอ๊ะ100 คนดีป่าวะ100 คนดีไหมคน
เปิดก่อน
100 คนหรือ 1,000 คนนี่แหละ เรื่องของผม จะสร้าง Q&A ขึ้นมาทุกคน เหมือนกับ
อืม
ยูทูบเบอร์ทุกคนที่เขาต้องทำ Q&A ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวดูกันนะว่าตอนนี้กี่โมงเหรอ ไปหนึ่งนะ เครื่องรัวๆ เราจะสร้างอะไรดี
ใครอ่ะ
บ้านก็สร้างได้
อ๋อได้ได้
แต่ ผมหมดไปกับไอ้บ้านเนี่ยไม่ดิหมดไปกับไอ้
อ่าอ่า
นั่นน่ะเนี่ยแล้วก็ไอ้เนี่ย
อ่า
หมดเลยอะ หรือว่าน้ำเรายังไม่คนอยู่ถ้าเราลดทีนึงเรารู้เลยนะ
เขาไม่ถึงห้างมือสอง
สถานีดับเพลิงสถานีตำรวจ ผมไม่รู้จะทำอะไรดีนะทุกคน แต่ผมก็คิดอยู่นะว่า ผมจะให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับผม
อ่าอ่า
แล้วพอผม แบบ ถ่ายคลิปนี้เสร็จผมเอาไปลงนะผมก็จะเอา
ได้ได้
FK นะ เอาตังค์เนี่ย
อ่าอ่า
จะไปทำคลิปก่อน EP 1 EP 2
โอเคลูก
เมื่อกี้ก็พูดอะไรไปเรื่อยนะอย่าฟังนะแก หาตังค์
อ่าอ่าอ่า
ตัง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 
เรียนนะโทรกันเลย
ตัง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  นี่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  Editor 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 DJ แบรนด์ยาโมลาเล่น เอาดูเลย โอ้ จริง เดี๋ยวหนึ่งนะครับผมหาของก่อน เมื่อกี้ไม่ได้พูดเลย <coughs> มา ของมีสังเกตอะไรแล้วนะครับผมนะ
อย่าคุยกับเด็ก
มาเราจะมาสร้างต่อนะผมเราจะสร้าง สถานีตำรวจไม่นักดับเพลิงด้วย มา โรงเรียนไม่ต้องไกลหรอกเรียนเป็นโรงเรียนประถม เทศ ดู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  ดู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  ดู ตุ้งตุ้งดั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 ง เดี๋ยวเราจะไปสร้างมันด้วยนะผมก็เลยสร้างเส้นทางไว้เผื่อๆไว้แหละ นี่ก็ต้องสร้างละ ก็จะมาสร้างล้อมเมืองนะผม หมดตูดนะผมนะหมดตูดจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้แพงที่อะไรหรอกมันแพงที่ไอ้เนี่ย กังหันลมนะผม ไม่สร้างเป็น EP นะผม EP นะ เดี๋ยว ได้ดูกันแล้วแหละตอนนี้ก็ถ่ายมา12 นาที ทุกคน ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมผมเงียบนะทุกคนพอดีแบบเมื่อยปากนะผม เพิ่งเป็นยูทูบเบอร์วันแรกจะให้พูดเยอะได้ยังไงล่ะ ถ้าคลิปไหนไม่พูดแปลว่าผมอาจจะเหนื่อยนะทุกคน รู้สึกถึงการที่ เขาทำเลย ทำมะอ่ะ โอเคเสียงก็ ไม่ดีกันเลย <coughs> เพราะว่าผมต้องกินมะนาวแล้วนะมะนาว สว่างครับ ไป สิ่งที่เราควรทำนะผมต้องหาตังค์เยอะหน่อยนะคน
ฮัลโหล ค่ะเจ๊ หญิงเขาให้ถามเกดว่า
จะไปสันละละละเฟสองเวน่าเวลาไว้ฮอมาเซไม่ฟังมาเกลาย
เกดเอาไอเนี่ยตู้เย็นกับทีวีเอามือสองไหมเกด
เมื่อกี้ผมร้องเพลงมั่วนะคนอย่าไปฟังนะ
คิวเขาขายอยู่
ร้องเพลงมั่วอย่าไปฟังนะเด็ก เดี๋ยวผมจะสร้างต้นไม้นะต้นไม้ <coughs>
คิวเขาขายอยู่เยอะมากเลยเกดแล้วเกดจะเอาราคาประมาณไหน
ต้นไม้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 
น้องหญิงเขาถาม
อย่าคิดว่าผมพูดมากนะผมก็อยากให้
ว่า
มีให้ทุกคนแบบ
เอาสองอย่างประมาณ10,000พอไหม
entertain นั่นแหละ อย่าคิดว่า
คือแบบของ
ผมมันพูดที่ชิบหายเลยว่ะ
ของ ใหม่เลยนะเกด แต่หญิงเขาดูอ่ะ
นะ ผมก็พูดคำหยาบก็ไม่น่าจะได้นะ
เงินสดแต่ว่า
มัน
ก็ไม่รู้น้องหญิงเขาจะออกให้ก่อนหรือยังไงไม่รู้เกด
เดี๋ยว ช่องผมบินนะผมไม่บินหรอกมั้งผมไม่รู้นะ
อ่าเอาไหมล่ะเกดเขาจะได้ดูให้ราคาประมาณไม่เกินหมื่น
ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับ YouTube มากนะผม ถ้ารู้เนี่ยก็ถามแล้วนะ
สองอย่าง
ตอนนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคนก็ อยากจะทำ channel พวกนี้ ไม่มีตังค์นะผม
ใช่ยายก็บอกแล้วเกดไม่เอาใหญ่
ไม่มีบัญชีธนาคารด้วยนะ ถ้ามีเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องเดี๋ยวให้เขาดูอย่างให้ทีวีมาให้อ่ะ
สิบโจร นี่
เพราะว่า
หยด
อยู่กรุงเทพเกดแต่ว่าเดี๋ยวน้องหญิงเขาจะคุย
นะเราจะสร้างต้นไม้ไปเลย
เพราะว่า
จะไม่คิดอะไรมากทุกคน
เพราะว่ารู้ว่าเออ อย่างเราเอาเขาดูอย่างดีที่สุดให้อะแหละ
ผมไม่รู้จะตัดตรงนี้ออกหรือเปล่านะแต่ผมไม่น่าจะตัดหรอกมั้งมี อะไรนักดับเพลิง
ยินดีก็จะดูให้ว่า
ตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลที่ทุกคนต้องการ
สองอย่างไม่เกินหมื่น
มา
<laughs>
เขาต้องการอะไรกันนะ
40 นิ้วเหรอ
เอาสถานีตำรวจก่อนดีกว่าสำคัญเลยเพราะว่า
อ่า
บ้านไฟไหม้ถ้าหนีมาทันก็ไม่ถึงตาย
อ่าอ่า
แต่สถานีตำรวจสำคัญนะครับ
เดี๋ยวยายโทรบอกน้องหญิงให้เสก
เดี๋ยวผมจะหา ไฟฟ้า
พอดีหญิงเขาไม่ว่างเลยวันเนี้ยเขาเลยบอกว่าให้ยายโทรคุยกับเด็ก
ผมจะทำปกคลิปอยู่คิดอยู่ว่าจะทำนั่นแหละแต่ว่าปกคลิปผมยังทำไม่เป็น เป็นมือใหม่แบบมือใหม่ของแท้เลยอะ
ใช่
ทำอะไรยังทำไม่เป็นเลย
เด็กอันนี้มันอยู่ที่การใช้งานเราใช้มาหลายปีแล้วไง
<coughs> ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้สบายนะผม
มันก็จะ มันก็เหมือนกับว่า
พูดมากไม่ได้นะ
มันก็ไอ้นี่ลงทุกทุก
พูดมากเจ็บคอ
ทุกเดือนทุกเดือนมันก็ ไม่ค่อยดีแล้วเจ็กจะให้เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ใช่
มา ตอนนี้ก็ต้องสร้างถนนอีก
อ่า
แต่ว่ามันมีหลายทางที่ก็ต้องสร้างนะ
ยายบอกเขาแล้วตอนนี้เขาบอกว่าลองถามเจ็กนี้
ฉันน่ะ คนแก่แห่งศาลพระภูมิ
สองอย่างเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะเลือกให้ประมาณไม่เกินหมื่น
มีใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็สร้างได้นะผมไม่มีอะไร
อ่า มันจะได้ไม่ต้องไปผ่อนเยอะแยะ พอเราใช้คนเดียวมันไม่ได้ราคาง่ายๆหรอกเด็ก
นะเราจะมาดูกันว่าตอนนี้ ประชาชนมีความสุขนะผมโรงพยาบาลไม่มีโอเคครับ เราจะมาสร้างโรงพยาบาล นะ
ตู้เย็นมันก็ยังต้องใช้อยู่อ่ะเด็ก
อย่าคิดนะว่าผมพูดเยอะผมพูดว่าผมพูด
เอาไปเลยทีเดียวอ่ะแล้วผ่อนจบจบไปเลย
ว่า อย่าคิดว่าผมพูดเยอะมาหลายครั้งแล้วนะ
เดี๋ยวยายโทรไปบอกเขานะเด็ก
บางที ผม
ทีวีประมาณ 40 นิ้วู
แค่ลูกขน
จ้าจ้า เดี๋ยวยาย เดี๋ยวยายโทรไปคุยกับเขาเด็ก
ชานเมืองเล็กๆผมจะมาสร้างตรงนี้ก่อนนะ
จ้าจ้า
เพราะว่า
โอเคจ้า
แต่มันจะน่าเบื่อเกินนะผมสร้างบ้านต้องสร้างหลายๆที่นะผม
สวัสดี จ้า
นะ โอ้โหวันไหลสดเลยตอนนี้ ไหลสดแบบ อีซ่า อีซ่าซ่าซ่าเสียเสีย สดเสียเกินไปนะ โอเคโอเค ก็ยังได้วะ เราจะ ตอนนี้ทุกคนประชาชนเรามีความสุขแล้วนะผม เหลือแค่สถานีดับเพลิงนะพอขยายแล้วพวกนี้ก็ต้อง เพิ่ม ต้นไม้ ไม่รู้เหมือนกันประชาชนต้องการอะไรกับกู มากมันไร ประชาชน หน้าเหมือนหน้าทุเรศ เดี๋ยวเราดูนะว่า เพิ่มไปต้นไม้สองอันนะผม เราจะมาดูข้างบนกันนะผม 81 นะครับผม นะ 81 อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างต่อกันเลยครับผม ต้นไม้ครับผม 81 ก็สร้างเพิ่มไปเลย หนึ่ง แล้วก็สอง ไม่สอง สร้างอีก เออ ตรงนั้นแหละ เจ็ดดวง เซตยอดสี่หม้อสองหม้อใส่ไข่ ดับไป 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 ต้นไม้ต้องมีเยอะแค่ไหนวะเนี่ย จะพอใจ แซ่บอีหลีเด้อ ต้องการนำสถา นั่นไม่ต้องการอุตสาหกรรม ต้องการสถานีดับเพลิงนะ กดสิ กด กด ผมก็เล่นในมือถือนะคน ฉะนั้นภาพมันจะไม่ค่อยจะดีนะ ภาพมันจะไม่ค่อยดีนะคน สถานีดับเพลิงนะ นี่สถานีดับเพลิง แต่ยังอยู่ด้วยกัน ช่างมันก่อน อยู่ไหนก็เรื่องของเรานะผม ครับ EP 1 ก็จะเป็นอย่างนี้นะผม สวนแบบปิ้งนะครับผม นี่ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย